โอเคครับสำหรับนะครับกิจกรรมในภาคเรียนที่2นะที่จะเป็นกิจกรรมกลุ่มนะครับที่ครูได้เคยอธิบายไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรทำกิจกรรมทำงานอะไรบ้างนะครับในวันนี้ครูจะมา อธิบายถึงสิ่งที่พวกเราจะต้องทำในคาบนี้แล้วก็ที่จะต้องทำต่อไปในคาบถัดไปด้วยนะครับ ในคาบนี้นะครับสิ่งที่ครูจะให้พวกเราทำก็คือการทำกิจกรรมกลุ่มก็คือรวมกลุ่มกัน นะซึ่งสัปดาห์ที่แล้วครูบอกแล้วใช่ไหมให้ลองไปคุยกันว่าใครจะอยู่กลุ่มไหนใช่ไหมครับ วันนี้นะครับ ลองไปดูที่หน้า Classroom ก่อนตรงนี้ตรงหน้า Classroom นะครับก็จะเห็นว่ามีเช็คชื่อนะครับแล้วก็มี Google Form 1 อันแล้วก็มีใบงานที่3นะทีนี้มาดู Google Form ก่อนครับ Google Form คืออะไร เปิดเข้าไปดูซิ Google Form นี้จะเป็นแบบลงทะเบียนทีมวิจัย IS 2/2564 นะครับ คำอธิบายคือให้นักเรียนลงทะเบียนกลุ่มทีมวิจัยภาคเรียนที่ 2/2564 โดยให้นักเรียนลงทะเบียนทีมวิจัยทีมละ3หรือ4คนเท่านั้น นะครับเหตุผลที่เป็น3หรือ4คนก็คือนะครับแน่นอนแหละข้อแรกนะครับคือครูต้องการให้เราทำกิจกรรมเป็นทีมนะครับในภาคเรียนที่2นี้ และที่ต้องให้3หรือ4คนเนื่องจากว่าจากการวิจัย ทั่วโลกนะครับสรุปได้ว่า กิจกรรมกลุ่มทางด้านการวิชาการทางด้าน education นะครับ จำนวนที่มีความเหมาะสมที่สุดก็คือ3หรือ4คน นะครับ3หรือ4คนซึ่งจะเป็นเรื่องของภาวะการตัดสินใจภาวะในการความร่วมมือนะครับในมิติต่างๆดังนั้นนะครับครูจึงใช้นะครับให้พวกเรารวมกลุ่มกัน3ถึง4คนไม่น้อยไปกว่านี้และไม่มากไปกว่านี้3ก็ได้4ก็ได้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อเราคุยกันได้แล้วนะครับก็ให้พวกเรามาลงทะเบียน อันแรกลงชั้นแล้วก็ลงชั้น3/10นะครับ ชื่อในสมาชิกในกลุ่มจะมี3หรือ4ก็แล้วแต่นะครับคนแรกจะเป็นชื่อหัวหน้าทีมชื่อหัวหน้าทีมมายังไงหัวหน้าทีมก็คือพอเราได้กลุ่มปุ๊บครูจะให้พวกเรานะครับได้ประชุมกันคุยกันนะครับว่าจะเลือกงานวิจัยของใครในกลุ่มขึ้นมาเป็นงานวิจัยหลักของทีม นะฟังดีๆนะ ให้ประชุมกันนะครับแล้วเลือกกันว่าจะเอางานวิจัยของใครสมาชิกในกลุ่มของเราเนี่ยนะเอางานวิจัยของใครขึ้นมาเป็นงานวิจัยหลักของทีม คนที่ถูกเลือกนะครับมาเป็นงานวิจัยหลักคนนั้นจะเป็นหัวหน้าทีมเหตุผลเพราะอะไรใครรู้บ้าง ทำไมถึงต้องให้คนที่เป็นเจ้าของงานวิจัยมาเป็นหัวหน้าทีมเพราะว่า ตอบได้ไหม
เขารู้เรื่องงานของตัวเองเยอะสุดครับ
ถูกต้องครับเพราะเขาจะรู้กระบวนการนะครับในงานนี้ตั้งแต่ต้น นะครับมาตั้งแต่ต้นเลยทำให้เขารู้นะครับ ช่องทางต่างๆรู้กระบวนการต่างๆเนี่ยได้อย่างละเอียดนะครับเพื่อนที่เป็นทีมวิจัยก็จะเข้ามาสมทบเพื่อทำให้งานวิจัยฉบับนี้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น นะครับสมบูรณ์ยิ่งขึ้นสมบูรณ์ยังไงเดี๋ยวจะมาดูเพราะฉะนั้นลงชื่อมาคนแรกเป็นหัวหน้าทีมนะครับแล้วก็คนที่2 3นะกลุ่มไหนมี4ก็ลงคนที่4ด้วยโดยวิธีการลงนะครับให้ลงชื่อนามสกุลพร้อมด้วยเลขที่อย่าลืมเลขที่นะครับชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นไม่ต้องใส่มาแล้วนะเพราะว่าชั้นมันมีอยู่ข้างบนแล้วไม่ต้องใส่มาแล้วนะครับแล้วก็ลงสุดท้ายคือลงว่าชื่องานวิจัยของคุณคือชื่อว่าอะไร นะครับชื่องานของคุณคือชื่อว่าอะไรแล้วก็กดส่งเข้ามานะในคาบวันนี้ครูต้องการแค่นี้แหละ นะครับครูต้องการแค่นี้แหละแต่ขออนุญาตอธิบายไปถึงภาระงานที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่ได้กลุ่มแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพอใครส่งกลุ่มปุ๊บจะได้คุยกันได้เลยนะครับก็คือใบงานที่3นะใบงานที่3ที่นักเรียนจะต้องทำคืออะไรคือใบนี้ครับ นะคือใบนี้ คำอธิบายครับให้นักเรียนจับกลุ่ม 3-4 คนและประชุมคัดเลือกงานวิจัยที่ดีและน่าสนใจของสมาชิกภายในกลุ่มมาดำเนินการวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของงานวิจัยจัดทำกรอบการวิจัยและผลงานมาพัฒนาเพื่อนำเสนอและเผยแพร่สู่สาธารณะ คราวนี้เราจะเผยแพร่แล้วเนาะ วิธีการอันแรกเลยครับชื่อวิจัยชื่ออะไรใครคือเจ้าของงานวิจัยนะครับก็คือเจ้าผู้ที่คิดค้นคนแรกนั่นแหละเสร็จแล้วก็มาใส่รายชื่อทีมงานวิจัยอีกทีหนึ่ง นะครับมาใส่รายชื่อตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับเสร็จแล้วข้อที่1คือผลการวิเคราะห์งานวิจัย ครูจะให้พวกเราดูจุดอ่อนและจุดแข็งของงานวิจัยของตัวเองที่เราเลือกขึ้นมาครับหนึ่งงานนั้นมาช่วยกันวิเคราะห์ จุดอ่อนจุดแข็งจุดอ่อนจุดแข็งของมันคืออะไร ให้พวกเราดูไปตั้งแต่ชื่อเรื่องบทนำ เครื่องมือการวิจัยไปจนถึงสรุปผลการวิจัยเลยชื่อเรื่องถามว่าชื่อเรื่องมีจุดอ่อนไหม มีจุดอ่อนได้ไหม
มี
มีได้ยกตัวอย่างเช่นครับยกตัวอย่างเช่น ชื่อเรื่องงานวิจัย ห้องน้ำโรงเรียนเทพศิรินทร์ ชื่อเรื่องงานวิจัยห้องน้ำโรงเรียนเทพศิรินทร์ถามว่าชื่อแบบนี้เป็นจุดอ่อนหรือเป็นจุดแข็ง เป็นจุดอ่อนหรือเป็นจุดแข็ง ห้องน้ำโรงเรียนเทพศิรินทร์
จุดอ่อนครับ
เป็นจุดอ่อนเพราะอะไรลูก
ไม่ระบุเจาะจงให้แน่ชัด
เราไม่ได้ระบุลงไปเลยว่าเราศึกษาอะไรถูกป่ะ เพราะการศึกษาครูบอกแล้วมันมีหลายอย่างใช่ป่ะบางคนศึกษาอะไรลูกความพึงพอใจบางคนศึกษาความคิดเห็นบางคนศึกษาผลกระทบบางคนศึกษาสภาพปัญหาถูกป่ะสาเหตุปัจจัยของปัญหาอย่างเงี้ย คุณไม่บอกว่าคุณทำอะไรอยู่ๆก็มาห้องน้ำโรงเรียนเทพศิรินทร์เพราะฉะนั้นชื่อเป็นจุดอ่อนอธิบายมาว่ามันเป็นจุดอ่อนเพราะอะไรเหมือนพี่เมื่อกี้พูดนะครับว่าก็คือมันไม่มีรายละเอียดดีเทลว่าจะทำอะไรกับเรื่องนั้น นะครับ นี่เห็นป่ะแค่ชื่อเรื่องก็เป็นจุดอ่อนได้แล้ว นะแต่ถ้าสมมุติเขาบอกว่าการศึกษา การศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนโรงเรียนเทพศิรินทร์ที่มีต่อโรงอาหาร อย่างเงี้ยถือว่าเป็นจุดแข็งไหม เป็นจุดแข็งเพราะว่าสามารถอธิบายว่าจะทำอะไรกับคนกลุ่มไหนได้เลยชัดเจนมาก นะชัดเจนมากอย่างนี้เป็นต้นเสร็จแล้วคุณมาดูบทนำเป็นยังไงบทนำเขียนที่มาที่ไปชัดเจนไหมสภาพปัญหาชัดเจนไหมหรือว่ามาแค่บรรทัด2บรรทัดไม่มีความชัดเจนนะเป็นจุดอ่อนหรือเป็นจุดแข็งอธิบายมานะครับอธิบายมา จะสังเกตว่าครูจะมีช่องจุดแข็งแค่3ช่อง3บรรทัดแต่จุดอ่อนเนี่ยจะให้เยอะเพราะต้องการให้คุณหาจุดอ่อนของงานวิจัยฉบับที่เราเลือกเนี่ยให้ได้เยอะที่สุดเพื่อทำไมลูก เพื่อเอาไปทำไมหาจุดอ่อนให้ได้เยอะๆเพื่อไปทำอะไร
แก้ไข
ถูกต้องครับครูต้องการให้พวกเราไปช่วยกันแก้ไขงานวิจัยฉบับนี้ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น นะครับให้สมบูรณ์สูงสุดก่อนที่จะเผยแพร่สู่สาธารณะ เพราะถ้าเราเผยแพร่สู่สาธารณะชื่อของเราจะไปหลาอยู่ในพื้นที่สาธารณะเลยแล้วถ้างานออกมาไม่มีคุณภาพ ถามว่า ใครได้รับผลกระทบ ผู้วิจัยไหม
ที่ปรึกษาครับ
ถูกว่า ผู้วิจัยก็จะเป็นผู้ได้รับผลกระทบคงก็แบบโหอะไรเนี่ยทำงานวิจัยอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเราจะต้องช่วยกันหาจุดอ่อนให้ได้เยอะที่สุด นะบทนำเขียนยังไงเป็นยังไงบ้างวัตถุประสงค์ครอบคลุมไหม นะปัญหาการวิจัยสอดคล้องกับชื่อวิจัยไหมมันสอดคล้องกันไหม เช่นเนี่ยอย่างเมื่อกี้บอกว่า ชื่อเรื่องคือศึกษาอะไรนะ ศึกษาความพึงพอใจ แต่พอมาวัตถุประสงค์บอกว่าเพื่อทราบสภาพปัญหาของห้องน้ำโรงเรียนเทพศิรินทร์เนี่ยเห็นปะชื่อเรื่องกับวัตถุประสงค์ก็ไม่สอดคล้องกันแล้ว นะครับว่ามันสอดคล้องกันไหมถ้าสอดคล้องนั้นเป็นจุดอ่อนจุดแข็ง ถ้ามันสอดคล้องมันจะกลายเป็นจุดแข็งทันทีเราก็ดูได้นะครับเราก็ดูได้ อะไรอีก เครื่องมือในการวิจัยอย่างนี้เป็นต้นเครื่องมือ ในการวิจัยของเรา 100% เป็นอะไรครับ เป็นเครื่องมือชนิดไหนเราใช้อะไรการเก็บข้อมูล
Google Form
ออนไลน์ครับ
ใช้แบบสอบถาม
Google Form Google Form
ถูกไหมเราใช้แบบสอบถามในการเก็บข้อมูลการวิจัย ดังนั้นเครื่องมือในการวิจัยก็คือแบบสอบถามทีนี้เราก็มาดูว่าเครื่องมือ มันมีจุดอ่อนจุดแข็งไหมยกตัวอย่างเช่นคุณทำเรื่องใหญ่มากเลยครับศึกษา อะไรล่ะ สภาพปัญหาการจราจรในกรุงเทพมหานครแต่คุณคิดข้อคำถามในการถามเก็บข้อมูลมา2ข้ออย่างเงี้ย ถามว่าแค่คำถามแค่2ข้อจะสามารถทราบสภาพปัญหาของการรถติดในกรุงเทพได้ไหม มันก็ไม่ได้ถูกไหมครับพอไม่ได้มันก็กลายเป็นจุดอ่อน หรือบางคนทำได้ข้อเยอะมากเลยครับสมมุติได้10ข้อ นะได้10ข้อแต่ในเนื้อหาในการเก็บข้อมูลน่ะไม่ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการเช่นเราต้องการสภาพปัญหาอยากรู้ว่าที่มาของปัญหาคืออะไร นะปัญหาคืออะไรแต่คำถามเราไปถามเขาว่าพึงพอใจแค่ไหนรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยแล้วเราจะรู้ปัญหาไหม เราก็ไม่รู้ปัญหาเพราะฉะนั้น ข้อคำถามสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการวิจัยไหมหรือว่าหัวข้อการวิจัยไหม สุดท้าย คิดว่าจำนวนผู้ตอบแบบสอบถามหรือว่าจำนวน ผู้ให้ข้อมูลเนี่ยมีผลไหม ต่อจุดอ่อนจุดแข็งของงานวิจัย มีไหมลูก มีเนาะเพราะว่าอะไรครับอย่างเมื่อกี้ครูบอกว่ามีคนทำเรื่องอะไรนะ นี่แหละศึกษาสภาพปัญหาของการจราจรในกรุงเทพมหานครโอ้คิดข้อมาได้ครบสมบูรณ์แบบมากเลยดีมากเลยทุกอย่าง perfect หมดแต่เก็บข้อมูลมาได้5คนเงี้ย ถามว่าคน5คนสามารถเป็นตัวแทนของคนกรุงเทพมหานครทั้งหมดได้ไหม
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเป็นจุดอ่อนจุดแข็ง เป็นจุดอ่อนถูกต้องครับมันก็กลายเป็นจุดอ่อนว่าเฮ้ยความน่าเชื่อถือของผลการวิจัยของเราอ่ะมันไม่น่าเชื่อถือพอเพราะว่ามันเก็บ user มาได้น้อยมากเลยเก็บผู้ให้ข้อมูลมาได้น้อยมากเลยอย่างภาคเรียนที่1อ่ะครูให้เก็บขั้นต่ำอยู่ที่กี่คนจำได้ไหม ครูให้เก็บขั้นต่ำ
30
30คนถูกต้องครับครูให้เก็บขั้นต่ำมาที่30คนแต่บางคนทำไม เก็บมาไม่ถึง10คนก็มีนะบางคนอ่ะแต่ครูก็ให้คะแนนแหละแต่ว่าให้มากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ความน่าเชื่อถือของผลงานนะเนาะนะครับ เนี่ยเก็บมา10คนเงี้ยมันก็เป็นตัวแทนไม่ได้แต่ตอนเนี้ย บางคนเก็บมา30ก็โอเคนะครับก็เป็นความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งแล้ว แต่บางคนเนี่ยพอเรามารวมกลุ่มกัน4คนแล้วเป็นกลุ่มละ3คนหรือ4คนเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่างานของเรามันเป็นสเกลที่ใหญ่30คนอาจจะทำให้ความน่าเชื่อถือไม่เพียงพอคุณไปเก็บเพิ่มได้ปะ เก็บเพิ่มได้ไหม
ได้
ได้นะครับเพราะอย่างที่บอกว่าบทความวิจัยฉบับนี้ครูให้ส่งนู่นเลยกลางภาคก็คือปลายธันวา ดังนั้นเมื่อคุณรู้จุดอ่อนว่าเฮ้ยคุณอยากอันนี้มันอาจจะเป็นจุดอ่อนอยู่หรือว่าอาจจะยังไม่แข็งพอ อยากจะเพิ่มมุดตอนเนี้ยเพื่อนเก็บมาได้แล้วเดิมจากเทอมหนึ่งเก็บมาได้แล้ว30คนแล้วพอเรามาทำเรามีสมาชิกเพิ่มอีก2คนหรือ3คนเป็น4 3หรือ4คนเนี้ยเฮ้ยเรามาเพิ่มอัพเป็น50ไหม ไปหาเพิ่มอีกแค่20คนความน่าเชื่อถือมันก็จะทำไมมากขึ้นลูก มีมากขึ้นเนาะแล้วก็แค่มาปรับตัวเลขเท่านั้นเองแล้วก็มาปรับตัวเลขเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นดูได้จนถึงตรงนี้เลยพอหลังจากเครื่องมือเป็นอะไรมาดูสรุปครับตารางสรุปถูกต้องไหม นะสรุปถูกต้องไหมชัดเจนไหม นะ อธิบายตารางได้ถูกต้องไหมบางคนเขียนตารางมาแต่ไม่มีอธิบายตารางหรืออธิบายมาแต่ว่าลำดับไม่ถูกต้องอย่างเงี้ย หรือบางคนอาจจะมีบางคนที่คิดคำนวณ average ก็คือค่าเฉลี่ย นะครับคิดค่าเฉลี่ยในตารางอ่ะผิด ยกตัวอย่างเช่น แบบสอบถามของเราทำแบบ rating scale 5 4 3 2 1 ใช่ป่ะ แล้วพอหา ค่าเฉลี่ย ออกมากลับได้ 6.5 อย่างเงี้ย เรามีแค่1ถึง5เอง ค่าเฉลี่ย1ถึง5ทำไม average มันไปอยู่ที่ 6.5 มันเป็นไปได้ไหม แสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดถูกไหมครับอ่ะอันนี้เราก็ต้องมาตรวจมาดูกันว่าเป็นจุดอ่อนจุดแข็ง นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนจะต้องไปทำคือ ต้องไปช่วยกันดูวิเคราะห์ตั้งแต่บทนำชื่อเรื่องบทนำทั้งหมดเลย มาจนถึงเครื่องมือการวิจัย แล้วก็ไปจนถึงสรุปผลการวิจัย แล้วช่วยกันปรับครับ ปรับให้มันมีความสมบูรณ์มากขึ้น อุดจุดอ่อนของตัวเองให้ได้หมด ให้ได้ทั้งหมด นะครับ ให้ได้ทั้งหมด เสร็จแล้วได้จุดอ่อนจุดแข็งแล้ว มาสรุปตรงนี้นิดนึง สรุปตรงนี้นิดนึง สรุปตรงนี้ก็ไม่ให้เรื่องยากเลย เพราะว่าก็คือเอาของเทอมหนึ่งมาส่ง มาใส่ เพียงแต่ว่าสรุปให้มันมีความกระชับ ชัดเจนมากขึ้น เป็นกรอบแนวคิดในการวิจัย สภาพปัญหาและที่มาของงานวิจัยคืออะไรปัญหามันคืออะไรสรุปมาย่อๆนะครับ สรุปมาย่อๆว่ามันเกิดปัญหาแบบนี้ เราจึงจำเป็นจะต้องทำแบบนี้ทำให้เกิดงานวิจัยเรื่องก็เอาแค่ชื่อเรื่องมาใส่เลย นะเอาชื่อเรื่องมาใส่เลยนะครับ โดยใช้เครื่องมือได้แก่นะเครื่องมือของเราใช้อะไรนะส่วนใหญ่ของเราทั้งหมดก็จะได้เป็นแบบสอบถามเรื่องอะไรบอกด้วย นะครับ ซึ่งเก็บข้อมูลกับประชากรและกลุ่มตัวอย่างงานวิจัยได้แก่บอกมาด้วยว่าประชากรคือใคร แล้วเราเจาะกลุ่มตัวอย่างไปที่กลุ่มไหนบ้างนะครับจำนวนเท่าไหร่ นะเขียนลงมาให้ด้วย จนได้สรุปงานวิจัยคือนะคุณก็เอาผลการวิจัยมาสรุปหน่อยว่าอะไรสูงสุดต่ำสุดเรียงลงมาอะไรยังไงนิดๆหน่อยๆนะครับ ให้รู้ว่าผลแกนของมันนะคืออะไร เท่านี้เองใบงานที่ 3 มีมูลค่า 10 คะแนนครับ นะใบงานที่ 3 มีมูลค่า 10 คะแนน มีเวลาครับยังไม่ได้เรียกส่งตอนนี้ มีเวลาอยู่นะครับ ดังนั้นสิ่งที่ครูอยากจะให้พวกเราทุกคนทำในวันนี้ก็คือ 1 นะครับ รวมกลุ่มให้ได้ 3 หรือ 4 คน ประชุมหารือว่าจะใช้งานวิจัยของใครเป็นหลัก เสร็จแล้วไปกรอกใน Google Form นะครับ เสร็จแล้วไปกรอกใน Google Form ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วพวกคุณก็ไปประชุมกันเพื่อเตรียมจัดทำ ข้อมูลในใบงานที่ 3 โดยเจ้าของงานวิจัยก็จะต้องส่งงานวิจัยของตัวเองไปให้เพื่อนช่วยกันอ่าน นะครับ ไปให้เพื่อนช่วยกันอ่าน แล้วเราก็จะได้จุดอ่อนจุดแข็ง คุณก็ต้องมาประชุมกันว่าอะไรเป็นจุดอ่อนจุดแข็งแล้วดูทีละอันเลย ดูทีละข้อเลย ชื่อเรื่องเป็นยังไง บทนำเป็นยังไง วัตถุประสงค์ปัญหา คำถามการวิจัย นะ ผลที่คาดว่าจะได้รับนู่นนี่นั่นเรียงลงมาจนถึงเครื่องมือ วิเคราะห์เครื่องมือกันทีละช็อตทีละช็อตเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือสรุปผลการวิจัยเป็นยังไง ช่วยกันดูให้ละเอียด และก็ปรับให้มันสมบูรณ์ที่สุดก่อนที่จะมาทำบทความการวิจัย โอเคไหม อ่ะตรงนี้ใครมีคำถามไหมครับ จากตรงนี้มีใครมีคำถามไหมครับ
อาจารย์ครับคือหัวข้อที่ต้องสังเกตเนี่ยอาจารย์พอจะสรุปคร่าวๆแล้ว
ครับ
ให้เป็นแนวทางได้ไหมครับหมายถึงว่าบางทีมันลืม
ก็อย่างที่บอกไปอะครับจริงๆคุณเอา3งานอะ3งานอะมาดูทั้งหมด1คืองานบทนำ2คือมางานเครื่องมือ3คืองานสรุปเอา3อันเนี้ยมาดูแล้วก็ไล่ตามหัวข้อเลยแล้วก็ดูว่าหัวข้อเนี้ยสมบูรณ์หรือยังเป็นจุดอ่อนหรือเป็นจุดแข็งไหมเท่านั้นเองครับ ไล่ดูทีละหัวข้อเลย จากงาน3ชิ้นเนี้ย
อ๋อแล้วก็เขียนลงไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วที่ต้องแก้ไขก็คือ
คุณเอาแกนหลักๆก็ได้นะไม่ต้องยิบย่อยมากก็ได้นะครับไม่ต้องยิบย่อยมากก็ได้เอาครูอยากเน้นที่จุดอ่อน แต่ถ้าไหนที่ดูเฮ้ยมันเป็นจุดแข็งแบบแข็งโป๊กเลยว่าเฮ้ยอันนี้เป็นข้อดีของงานวิจัยชิ้นนี้เลยอ่ะคุณก็เขียนมาแต่ครูอยากเน้นไปที่จุดอ่อนอยากให้คุณหาจุดอ่อนให้เจอว่าจุดอ่อนของงานวิจัยของเราอ่ะ มันมีอะไรบ้าง เพื่อจะได้หาช่องอุดมันไม่ให้มันเกิดปัญหาในอนาคต
อ๋อก็คือให้หาจุดอ่อนให้เจอแล้วเขียนลงไปแล้วก็พยายามกลบจุดอ่อนตรงนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับจิรพัฒน์ครับ มีคนอื่นมีคำถามอีกไหมครับ ไม่มีเลยเหรอแสดงว่าเมื่อกี้ครูอธิบายเคลียร์เนาะ เคลียร์ไหม นะเพราะฉะนั้นโอเคตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ16-17 นาทีนะครับ ครูก็จะให้พวกเรานะครับ นะไปประชุมกันนะครับไปประชุมกันแล้วก็ลงทะเบียน ในแบบลงทะเบียนทีมวิจัยมานะครับตอนนี้เหลือเวลาประมาณ10กว่านาทีอ่ะไปคุยกันเลยครับจับกลุ่มกันเลยครับ ครูยังอยู่ตรงนี้ยังไม่ไปไหนนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวถึงจะปล่อยครับหนึ่ง ใครงงสงสัยถามได้เลยครูยังอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคตอนนี้3/10ส่งมาแล้ว2ทีมนะครับเข้ามาแล้ว2ทีม